ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีเองก็ลงพื้นที่ไปที่ปทุมธานีนะครับเพื่อไปตรวจติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็สั่งให้ทุกหน่วยครับร่วมกันป้องกันแล้วก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างใกล้ชิด พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ไปตรวจติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็แผนงานด้านทรัพยากรน้ำ โดยมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานด้านน้ำครับมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีรายงานสถานการณ์น้ำในจังหวัดปทุมธานี จากนั้นคณะรองนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปที่วัดโบสถ์อำเภอสามโคก ไปตรวจระดับน้ำแล้วก็การบริหารจัดการน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าน้ำวัดโบสถ์
ครับ
จากนั้นก็ไปที่อบต.กระแชงอำเภอสามโคกไปพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ครับพร้อมกับให้กำลังใจแล้วก็ติดตามการทำงานของทีมงานขบวนคาราวานที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ
วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีครับก็ช่วยกันทำอาหารแจกจ่ายประชาชนผู้ประสบภัยแล้วก็ทางวิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีก็มีทีมนักศึกษามาให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านเกี่ยวกับยานพาหนะอย่างเช่นการบริการเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับแล้วก็จะมีกลุ่มจิตอาสาที่ไปร่วมกันก่อกระสอบทรายก่อนที่คณะเนี่ยจะเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจติดตามระดับน้ำที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์อำเภอธัญบุรี
ครับ ครับ
พร้อมกันนี้ครับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก็มีการสั่งการและกำชับถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปรับปรุงซ่อมแซมประตูระบายน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อรองรับน้ำให้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็รับมือให้ทันกับสถานการณ์น้ำหรือทางด้านของสภาพอากาศเองที่ช่วงนี้เปลี่ยนแปลงกระทันหันมากครับ
ครับ ครับทางด้านของนายนิวัฒน์ รุ่งสาครนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ไปลงพื้นที่ติดตามการรับมือน้ำท่วมในพื้นที่เขตพระราชฐานพระราชวังบางปะอินจากนั้นนะครับเดินทางไปที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารอำเภอบางปะอินเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็แนวทางป้องกันในพื้นที่ซึ่งก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับโดยมีการจัดตั้งผนังกั้นน้ำแล้วก็เตรียมกระสอบทรายนะครับเพื่อรองรับกับปริมาณที่สูงขึ้นจากนั้นก็เดินทางไปติดตามการป้องกันแล้วก็การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนรอบเกาะเมืองในเขตเทศบาลพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงการจัดทำสะพานไม้นะครับพร้อมกับมีการติดตั้งไฟส่องสว่างเพิ่มความอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนครับ
จากนั้นผู้ว่า เองก็มีการประชุมหารือกันนะครับทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเสนาอำเภอบางไทรโดยผู้ว่าเองกำชับแนวทางปฏิบัติราชการนะครับให้กับข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็นำนโยบายของรัฐบาลมาสื่อสารให้กับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบเพื่อนำไปปฏิบัติครับ ก่อนการประชุมเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้มอบเงินช่วยเหลือให้ญาติผู้เสียชีวิต
ครับ
จากการที่ประสบภัยพิบัติอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเสนา2รายครับแล้วก็ฝากถึงการเตรียมการในเรื่องของศูนย์อพยพการตั้งศูนย์บัญชาเหตุการณ์ต้องให้เรียบร้อยนะครับตั้งแต่ชุมชนหมู่บ้านอำเภอ แล้วก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วย
ไปกันที่ชุมชนสะพานดำสระบุรีกันบ้างนะครับกว่า 80 หลังคาเรือนครับน้ำท่วมถนนตัดขาดแล้วก็ขนของหนีไม่ทันเนื่องจากกระแสน้ำนะครับบริเวณแม่น้ำป่าสักไหลแรงแล้วก็มีปริมาตรนะครับในเขื่อนที่สูงถึง 1,014 ล้านลูกบาศก์เมตรจึงจำเป็นต้องเร่งระบายออกอยู่ที่ 69.197 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันส่งผลให้ปริมาณน้ำจำนวนมากนะครับไหลลงสู่แม่น้ำป่าสักแล้วก็เกิดเอ่อท่วมขึ้นมาในหลายพื้นที่ในชุมชนประปานะครับบริเวณสะพานดำกว่า 80 หลังคาเรือนมุ่งหน้าเข้าสู่ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีซึ่งก็มีรถสัญจรผ่านไปมาจำนวนมากในช่วงดึกที่ผ่านมาน้ำก็ได้เอ่อเข้ามาท่วมอีกครั้งนะครับสูงประมาณ 80 เซนติเมตรทำให้การสัญจรผ่านไปมานั้นค่อนข้างที่จะยากลำบากรถเล็กยังพอวิ่งได้นะครับแต่ว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยเกรงว่าจะได้รับอันตรายโดยมีเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจสภ.เมืองสระบุรีมาคอยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน
ส่วนที่จังหวัดลพบุรีครับนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเนี่ยซึ่งอยู่ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดลพบุรีภายในห้องประชุมพระปราง3ยอดชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นการประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปที่อำเภอทุกอำเภอครับเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดลพบุรีพร้อมกับให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รวมทั้งเรื่องการเตรียมการรับมวลน้ำระลอกใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้
ครับทางด้านของนางวันเพ็ญมังศรีนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนายสมเกียรติแจ่มจันทร์นะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานเพชรบุรีสำนักงานชลประทานที่ 14 ในอำเภอท่ายางครับลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำพื้นที่อำเภอท่ายางแล้วก็ได้มีการลงเรือนะครับแม่น้ำเพชรบุรีแล้วก็ลงที่เขื่อนเพชรนะครับจังหวัดเพชรบุรีเพื่อติดตามกระแสน้ำการไหลของน้ำว่ามีสิ่งกีดขวางทางน้ำหรือไม่ที่อาจจะทำให้น้ำนั้นไหลไม่สะดวกตลอดจนเส้นทางพื้นที่นะครับที่เคยมีน้ำหลากครับก็ได้ไปตรวจดูนะครับว่ามีจุดไหนบ้างที่มีสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับเพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นได้เข้าไปเร่งดำเนินการแก้ไขครับ
ทางด้านของนายอนุสรณ์ตันติวุฒิครับรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 10 ก็เปิดเผยนะครับว่ากรมชลประทานและสำนักงานชลประทานที่ 10เนี่ยมีการประชุมชี้แจงกับประชาชนในพื้นที่ถึงการรับน้ำเข้าทุ่งท่าวุ้งซึ่งตามบทบัญญัติแล้วเนี่ยการปล่อยน้ำเข้าทุ่งจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อเส้นทางคมนาคมด้วยนะครับน้ำเนี่ยต้องไม่ท่วมสถานที่ราชการโรงเรียนวัดหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ครับ
ซึ่งสำนักงานชลประทานที่ 10 ก็จะจัดเจ้าหน้าที่นะครับไปตรวจสอบน้ำตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็จะมีการเฝ้าติดตามน้ำในพื้นที่และยังยืนยันนะครับจะไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนอย่างแน่นอน